ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เตรียมไปรับเชิญรายการคุณพระช่วย ครบรอบ 20 ปีนะครับ ล่าสุดกันทุกคนวันนี้ครับ ทางด้านช่องเกาะติดอุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official นะครับ บางช่วงบางตอนครับทุกคนก็ได้มีการพูดถึงนะครับ ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยจะมีโปรเจกต์อะไรบ้างต่อจากนี้นะครับ และวันนี้น้องไปทำอะไรเอ่ยครับทุกคนที่สตูดิโอ Workpoint นะครับ แล้วก็ได้ร่วมกับยุ้งข้าวเรคคอร์ดด้วย หรือว่าจะเป็นงานถ่าย MV ครับวันนี้อันนี้เราก็ไม่ทราบเช่นเดียวกันนะครับ แต่แน่นอนครับวันนี้พี่หมอนอิงก็มีการพูดในไลฟ์นะครับว่าอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเตรียมไปรับเชิญนะครับในรายการคุณพระช่วยด้วย เขาเนี่ยก็เชิญศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับทุกคนที่ต้องบอกว่ามีกระแสแล้วก็โด่งดังในตอนนี้ แน่นอนอยู่แล้วครับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงตอนนี้ก็กระแสแรงแบบสุดๆนะครับ ได้ถูกรับเชิญไปด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้องมารอติดตามกันนะครับสำหรับรายการคุณพระช่วยนั่นเองครับ แล้วก็วันนี้ครับทุกคนต้องบอกว่าเขาปิดเป็นความลับเนาะสำหรับการที่น้องเข้าไปแต่งหน้านะทุกคนในสตูดิโอ Workpoint วันนี้แค่ทางด้านครูหมอนอิงเนี่ยเปิดเผยนะครับว่าวันนี้น้องจะมีการ collab กันนะครับกับทางด้านยุ้งข้าวเรคคอร์ดด้วยนั่นเองครับก็ต้องมารอลุ้นกันอีกแหละว่าจะเป็นอะไร หรือว่าจะเป็นงานถ่าย MV อะไรต่างๆ ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับ วันนี้โอ้โห ลูกสาวคือใจสู้แบบสุดๆครับทุกคนเมื่อคืนนี้ก็มอบความสุขให้กับแฟนๆครับทุกคนที่วัดกกกากไปอย่างเต็มที่นะครับท่ามกลาง FC แฟนคลับที่เข้ามาให้กำลังใจน้องกันเยอะแยะมากมายนะครับถล่มทลายเลยทีเดียว จนได้เรียงคิวเนี่ยโอ้โห ยาวเหยียดแบบนี้เลยครับเพื่อที่จะถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ งานเข้าแบบรัวๆจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งครับทุกคนวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับ เห็นพี่หมอนอิงเนี่ยถ่ายแล้วก็มีการไลฟ์สดบรรยากาศครับทุกคนในสตูดิโอ Workpoint น้องกำลังแต่งหน้าทำผมอยู่นั่นเองนะครับทุกคน แล้วก็หลายคนก็เดากันไปต่างๆนานานะ หรือว่าวันนี้จะเป็นการถ่ายทำ MV หรือเปล่านั่นเองครับทุกคนนะ ซึ่งอิมข่าวกระแสเองก็ยังไม่ทราบเลย วันนี้ช่องเกาะติดอุ๋งอิงเนี่ยก็ได้มีการไลฟ์สดนะครับ ทุกคนลองเข้าไปดูได้เลยนะ อุ๋งอิงก็คือเผยแล้วนะทุกคนคือทางด้าน พ่อโจไม่ใช่ดิทางด้านเกาะติดอุ๋งอิงลำเพลิน Official ได้มีการพาดหัวข้อเอาไว้บอกว่าถ่าย MV ยุ้งข้าวเรคคอร์ดนั่นเอง โอ้โหนะครับทุกคน งานเข้ากันแบบรัวๆจริงๆสำหรับลูกสาววันนี้น้องก็อยู่ที่สตูดิโอ 8 ถ่าย MV ยุ้งข้าว นะครับทุกคนซึ่งนะครับยุ้งข้าวเรคคอร์ดเนี่ยหลายคนก็คงจะทราบกันดีเนาะก็คือเขามีศิลปินเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้นะครับยุ้งข้าวเรคคอร์ดก็คือมีศิลปินเยอะมากนะครับทุกคนและอุ๋งอิงได้ไปเป็นได้เป็นแสดง MV จะเป็นนางเอก MV หรือเปล่านะครับทุกคนและต้องคือค่าตัวเนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ นะสำหรับค่ายเพลงนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสก็สืบมาเท่านี้จริงๆแล้วก็ไม่ทราบเลยว่าเป็นศิลปินท่านไหนนะครับซึ่งยุ้งข้าวเรคคอร์ดเนี่ยมีผู้ติดตามกันทุกคน 1,630,000 คนนะครับซึ่งอิงก็อาจจะเป็นตัวแทนเนาะของลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับทุกคนมาร่วม MV ในบทเพลงที่กำลังจะทำขึ้นมาใหม่กับทางท่านค่ายเพลงนี้ด้วยครับทุกคนแล้วก็สิ่งที่พวกเราทราบกันเนี่ยครับทุกคนก็คือ น้องนะครับจะได้มารายการคุณพระช่วยด้วยนั่นเองนะครับทุกคนอันนี้น่าจะเป็นเครือเดียวกันนะยุ้งข้าวเรคคอร์ดเนี่ยกับทางด้าน Workpoint นะครับทุกคน นะวิมคิดว่าน่าจะเป็นเครือเดียวกันนั่นแหละเพราะว่าศิลปินที่ก็มีแต่เกิดมาจาก Workpoint เลยนะที่เข้ามาในค่ายนี้อะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนอย่างเช่นคุณไรอันนะครับคุณไรอันกาดบัณฑิตเนาะอ่ะก็ขอส่งกำลังใจไปให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยแล้วกันครับทุกคนแล้วก็วันนี้นะครับเป็นวันครบรอบ2ปีของอุ๋งอิ๋งนะครับอย่างที่บอกว่าน้องก็โอ้โหวางตัวดีมาโดยตลอดครับทุกคนเห็นไหมครับงานเข้าแบบรัวๆเลยนะครับ2ปีกราฟพุ่งแบบสุดๆนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินอะไรต่างๆครับทุกคนในเรื่องของผลงานของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือโดดเด่นแบบสุดๆนะครับและวันนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสเองนะครับก็ได้มีการทำข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะเกี่ยวกับการครบรอบนะครับ ครบรอบวันเขาเรียกว่าอะไร2ปีเนาะวันนี้14มกราคม2568ว่าทุกคนเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างโอ้โหปรากฏว่าคนก็คือเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเพียบเลยทีเดียวนะครับทุกคน นะวันนี้อ่ะก็ ยินดีกับน้องด้วยกับทุกๆความสำเร็จนั่นเองครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะจากนั้นครับทุกคนความดังเนี่ยเอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่เอาช้าง10เชือกมาฉุดก็ไม่อยู่ครับคนมันจะดังอะครับทุกคนดังเปรี้ยงขึ้นมาภายในไม่กี่วันเท่านั้นครับจากการให้โอกาสของบอสโจยมนินทร์นะครับซึ่งบอสโจเนี่ยก็โอ้โหทำเพลงให้กับน้องมาเลยกับกอดเขาอุ่นบ่อให้พาน้องเข้าห้องอัดเลยประลองความสามารถของน้องไปเลยนะครับทุกคนและอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็จุดประกายความสำเร็จของตัวเองด้วยเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าพ่อโจก็เป็นคนอำนวยการผลิตให้กับน้องนั่นเองครับจนกลายเป็นที่โจทย์ฉานแล้วก็โด่งดังจนมาถึงทุกวันนี้นั่นเองครับจากเด็กคนนึงนะทุกคนที่ทำทุกวิถีทางครับเพื่อที่จะเลี้ยงดูครอบครัวนะร้องเพลงที่ตลาดนัดน้องก็ร้องมาแล้วนะครับร้องเพลงในวัดก็ร้องมาแล้วนะครับ จากคำพูดของ พระอาจารย์บุญหนุนหรือว่าคุณครูบุญหนุนครับทุกคนนะเจ้าอาวาสวัดบ้านหนองคูครับที่ได้มีการออกมาเปิดเผยกับช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสเป็นช่องแรกเลยว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเคยร้องเพลงที่วัดด้วยนั่นเองครับ และวันนี้นะครับทุกคนเราก็ได้ทราบแล้วว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับเป็นหนึ่งบุคคลที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนนะครับให้กับน้องๆเยาวชนทั่วประเทศตอนนี้นะครับหลายคนบอกว่ามี หลักสูตรใหม่ขึ้นมากับคุณครูที่นำอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไปสอนในวิชาเรียนนะว่าอุ๋งอิ๋งสู้ยังไงนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จยังไงครับทุกคนไปถึงขั้นนั้นแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ผลงานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตอนนี้ก็โดดเด่นมากๆในทุกๆอย่างที่น้องทำเลยนะไม่ว่าจะเป็นนะทุกคนซิงเกิลล่าสุดนี้สาวสำน้อยคอยฮักนะครับที่น้องเนี่ยได้มีการร้องออกมาจากใจแล้วก็ร้องออกมาด้วยความสามารถของตัวเองครับทุกคนเนาะจนทำให้เพลงเนี่ยกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์แบบในเชิงบวกแล้วก็กลายเป็นที่โจษขานนะครับทุกคนในทุกแวดวงการจริงๆครับทุกคนแล้วก็วันนี้เนาะเราดีใจมากๆในส่วนของอิ่มข่าวกระแสเองเนี่ยก็ดีใจมากๆเลยนะครับที่พ่อโจให้โอกาสน้องในวันนั้นก้าวเข้ามาอยู่ในวงการในวันนี้ และเป็นที่รักของทุกคนในวันนี้นะครับเป็น inspiration เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนในการดำเนินชีวิตนะครับน้องเป็นมากกว่าคำว่าหมอลำนะน้องเป็นเขาเรียกว่าอะไรน้องเป็นสิ่งมีชีวิตที่มาทำให้ทุกคนเนี่ยใจฟูแล้วก็มีกำลังใจในการทำงานต่อไปอย่างบางคนป่วยไม่สบายเป็นโรคซึมเศร้าเป็นโรคมะเร็งหายป่วยเพราะว่าดูคลิปน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนและนี่คือวิมต้องขอบคุณเทวดาฟ้าดินนะขอบคุณบอสโจที่ ให้เด็กคนนี้เนาะก้าวเข้ามาอยู่ในวงการหมอลำแล้วก็เป็นความภูมิใจของ FC แฟนคลับวันนี้ก็อาจจะพูดติดๆขัดๆบ้างเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะระบายความรู้สึกยังไงที่มีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้ามาในวงการก็ฝากทุกคนคอมเมนต์มาด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้ก็ เป็นวันครบรอบของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนาะที่มาตามหาความฝันของตัวเอง นะครับมาตามหาความฝันของตัวเองจนตอนนี้นะครับน้องก็สำเร็จนะครับในแบบฉบับของตัวเองแล้วนะครับมีฐาน FC แฟนคลับนะครับเยอะแยะมากมายทั่วประเทศทั่วโลกครับทุกคนที่เขาเรียกว่าอะไรมาให้กำลังใจน้องนะครับทุกคนเนาะวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับอุ๋งอิ๋งนะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ๋งอิ๋งแล้วก็ขอให้น้องเนาะสู้ต่อไปบนเส้นทางนี้นะครับเส้นทางนี้อย่างที่บอกว่าไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับทุกคนน้องก็เผชิญมาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้น้องนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนั่นก็คือการอบอุ้มของแฟนคลับนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้เนาะดีใจมากๆนะครับที่ มีอุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่ในวงการเนาะ ใช่ครับดีใจมากๆ เดี๋ยวอิมก็จะ search ก่อนอุ๋งอิ๋งวันแรกนะครับเดี๋ยวจะขอไป cap รูปน้องมาก่อนมาทำปกนะครับทุกคนก็วันนี้ดีใจมากๆเนาะที่ น้องเข้ามาอยู่ในวงการหมอลำนะครับวันนี้อุ้มก็นะนำเรื่องราวนี้มาเสนอนะครับครบรอบ2ปีอุ๋งอิ๋งเคลื่อนไหวแล้วนะครับนั่นก็คือการเปลี่ยนรูปประจำตัวของตัวเองวันนี้น้องเปลี่ยนรูปประจำตัวนะทุกคนแปลกไหมครับอุ๋งอิ๋งไม่ได้เปลี่ยนรูปประจำตัวมายาวนานมากๆแล้วก็วันนี้ลูกสาวนะครับมาเปลี่ยนรูปประจำตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่แหละนะครับทุกคนคือความภูมิใจของ FC แฟนคลับ นั่นก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเอง ขอบคุณน้องเนาะที่ก้าวเข้ามาอยู่ในวงการหมอลำนะครับ ให้ FC แฟนคลับได้มีความสุขกันพ่อพ่อแม่แม่บางท่านเนี่ยก็บอกว่า หนูเนี่ยนะไม่เคยดูแบบหมอลำมาก่อนเลยก็นี่แหละมาดูน้อง ครั้งแรกแล้วก็ประทับใจแล้วก็ติดตามมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยเนาะกับคลิปเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มาสมัครหลังฮ้านกับคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะครับวันนี้ก็ฝากทุกคนเนาะอวยพรน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหน่อยครับทุกคนครบรอบ 2 ปี2 year นะครับก็ฝากทุกคนนะครับคอมเมนต์มาหน่อยก็ขอสำหรับอิมเองเนาะก็ขอให้น้องปังๆดังๆเปรี้ยงๆนะครับทุกคนแบบนี้ตลอดไปแล้วก็เป็นความสุข แล้วก็ขอให้น้องวางตัวแบบนี้ตลอดไปนะครับเนาะความดังไม่สามารถมาทำอะไรอุ๋งอิ๋งได้เลย เพราะว่าน้องเป็นคนน่ารักเสมอต้นเสมอปลายนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ